สวัสดีจ้า มาพบกันอีกเช่นเคยจ้า กับช่องต้นหอมกินแซ่บ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูที่เฮารอคอยและลอยคอ ก็คือเมนูก๋วยจั๋บญวณจ้า เมนูมื้อนี้เฮานำเสนอมากมาก เพราะว่าเส้นก๋วยจั๊บของเฮาอิมพอร์ตจากบ้านคุณยายอำนาจเจริญจ้า กลับบ้านยามใดก็จำเป็นต้องซื้อติดไม้ติดมือมาตลอดจ้า ยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออันหนึ่งอันน้อ <laughs> บ่บอกยี่ห้อดอก บ่ได้ค่าโฆษณา <laughs> หยอกๆ เว้าแล้วเฮามาเฮ็ดน้ำซุปกันก่อนจ้า มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดน้ำซุปไก่นะจ้า เฮาสิใส่โครงไก่จ้า สองตัวจ้า แล้วก็หัวไชเท้า รากผักชี กระเทียมบุบ เฮาสิใส่ลงไปพร้อมกันกับไก่เลยเด้อพี่น้อง พร้อมกับเครื่องปรุงเลยจ้า เครื่องปรุงน้ำซุปเฮาก็บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้อง มีเกลือ น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วหวาน เท่านี้จ้า เอาลงไปใส่พร้อมกัน แล้วก็ตุ๋นให้เดือดแบบที่ผ่านมาเลยจ้า เสร็จแล้วระหว่างเฮารอไก่เปื่อย รอน้ำซุปของเฮา เฮาก็มาสับกระเทียมรอเลยจ้า เพราะว่าเฮาสิเจียวกระเทียม แล้วก็มาหั่นหมูยอรอเลยจ้า หมูยอนี่ก็หั่นชิ้นตามที่เฮามักเลยเด้อจ้า ไผสิหั่นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นยาวก็แล้วแต่ใจเฮามักจ้า พอน้ำซุปได้ที่เฮาก็ตักไก่ออกเลยจ้า เฮาสิมาคัดเอาแต่เนื้อไก่เนาะ ให้มันเหลือแต่น้ำซุปกับหัวไชเท้าไว้จั่งซี้จ้า อ้าว ใส่หมูยอลงไปเลย นี่ใส่ลงไปเลย ให้หมูยอมันสุกเด้อจ้า คนๆ โคเลโคเลแน่ แล้วก็ปิดฝาไว้ หลังจากรอเฮาก็มาเจียวกระเทียมเลยจ้า เจียวพอกินก็พอจ้า แล้วก็น้ำมันฮ้อนๆ ที่เฮาเจียวกระเทียมแล้ว เฮาก็มาเทราดใส่พริกป่น เพื่อสิเฮ็ดพริกน้ำมันจ้า แล้วก็คนๆ โคเลโคเลจั่งซี้เด้อจ้า อุ๊ย หอมหอมพี่น้อง นี่กระเทียมเจียวเฮาก็ได้แล้ว หลังจากนั้นเฮาก็นำเส้นที่เฮาล้างน้ำไว้แล้วนี่เอาลงไปเลยจ้า ลงไปโคเลโคเลเลย แล้วก็รอให้เส้นสุกแป๊บหนึ่ง เส้นของเฮาสิสุกเร็วมากเลยเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเส้นสดจ้า บ่ต้องต้มโดน เพราะมันสิเละ ทิ้งใส่หม้อจัก 1 นาที แล้วก็เปิดฝาโคเลโคเลเลยจ้า นี่ตักเลยจ้า เส้นเหนียวนุ่มแฮง ตักใส่ถ้วยเลยกับน้ำซุปนี่ ถ่ายคลิปอัดคลิปแป๊บเดียวเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้มน้ำซุปนี่ตั้งแต่หัวค่ำเลยเด้อจ้า เคี่ยวน้ำซุปมานี่กว่าสิได้นะคะ นี่ อุ้ย แบบเฮ็ดพิถีพิถันมากเลยจ้า เฮ็ดกินเองแบบจุกๆ อร่อยๆ แล้วก็ใส่เครื่องลงไป ใส่พริกลงไป ถ้วยนี้เป็นของต้นหอมก็เลยใส่พริกนิดเดียว มาถ้วยนี้เด้อ ถ้วยนี้เป็นของอีแม่เอง อีแม่ก็ใส่ผักโรยไปจุกๆ ใส่พริกจุกๆ ใส่หอมเจียว โอ้ย บ่แม่นติล่ะ กระเทียมเจียวจ้า ใส่ลงไปจุกๆ จ้า แล้วก็โคเลโคเลคนให้เข้ากันเลยจ้า จะบอกว่าน้ำซุปพอดีพอดี นัวพอดีพี่น้อง บ่ต้องปรุงหยังหลาย หั้นผู้ใดมักเปรี้ยวกะเอาบักนาวเด้อ บักนาวมาบีบใส่กะแซ่บคือกัน ปรุงเอา ปรุงได้คือกันกับก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลา น้ำตาลอิหยังใส่ได้เบิด คือเฮากินก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะจ้า เอาเลย ปรุงตามใจชอบเลย อู้ ซิมเบิ่งแซ่บแซ่บแบบ อู้ แซ่บมากเลยสู อร่อยยืนหนึ่ง ปอเต็กตึงยืนรอจ้า <laughs>